คลิปนี้ก็อยู่กันที่ ตลาดลานโพนาเกลือนะครับ วันนี้พามาเก็บบรรยากาศ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ช่วงนี้ตลาดก็คึกคักครับ โอ้โหหอยแมงภู่ ตัวเบลเลอร์เลยโลละสี่สิบ โอ้โหคนเยอะมากเลยครับวันนี้ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่หนึ่งนะครับ นี่ครับไซส์เบลเริ่มเลย
เนี่ยมาดูเนี่ยหมึกตัวใหญ่
ปลาทูร้อยห้าสิบ
มาเลยค่ะ
ผู้หอยลายไซส์เบลเลอร์เลยครับ
เลือกได้ดูได้เลยค่ะปลาสดหมึกสดนะคะ
ร้อยเดียว
ก่อนได้นะคะ
แล้วปูแกะ
บ้านนะ
หมึกซอก หมึกหอม หนวดหมึกหมึกกระดอง โอ้โห ปูม้าเนื้อโลละสามร้อยห้าสิบ
มาเลือกไข่มีนะจ๊ะพี่มาดูก่อนนะจ๊ะ
เบลิ่มเลยครับ ถามได้ครับ หมึกกระดองสองร้อย โอ้ปลาสดๆก็มี กุ้งหัวไข่ แกงไซเบอร์เลอร์เลยสองร้อย เข้ามาข้างในก็ หลวมๆครับไม่ค่อยอึดอัดเท่าไหร่
ครับ ชอบตะกร้าให้เกี่ยวเป็นแรงดิ
โอ้โหตัวเบลอเลย จระเม็ดก็มี
ปันละเลยนะละมอง เอาน่ะ
กุ้งหอยเสือ
โอ้น่ะ
นี่ครับ ตัวเบลอเลย
เอาน่ะปันนังไอ้ครบอ่ะ
ตลาดแห่งนี้ก็ เป็นตลาดสุดฮิตอีกตลาดหนึ่งนะครับนี่กั้งกระดาน หอยเชลล์
ขอบคุณนะครับพี่
ไม่พลาดเอาอีกค่ะเจ๊
แมงดาไข่
ไม่พลาดเอาอีกนะ เดี๋ยวก่อนได้นะจ๊ะสดๆเลย
กั้งกระดานโอ้โห
ตั้งกระดานสดมานะพี่มาใหม่เลยค่ะพี่สดๆเลยนะ พี่ค่ะมาดูกันได้จ้า ใหญ่มากค่ะพี่
ใหญ่มาก
สวยๆเลยนะพี่นะ แค่หอยแมงภู่จ้า
เป็นๆเลยครับ
สามห้าจ้ะ
กุ้งมัง กุ้งมังกรนะ
มังกร
นึก นึกไม่ออกว่าชื่อกุ้งอะไร
มังกร
สองตัวพันเลยอืม ตอนนี้การจราจรเริ่มติดขัดแล้วครับ เพราะว่าด้านในเนี่ยก็จะเป็น จุดที่ ขายเยอะนะครับ ก็โทษนะครับโทษนะครับโทษนะครับ นี่กุ้งหัวไข่ สุดยอด
กำไรพันหนึ่ง ก็ได้เอาอะไรเอาเอาอย่างเลย
กุ้งเป็นๆนี่ครับโอ้โหดีกันดึงดังดึงดัง
แล้วเหรอ ไม่เอาเยอะๆมากอ่ะ
กองละร้อย เข้ามาข้างด้านในก็จะมี อันนี้คือหมึกหอม กองละร้อยอันนี้หมึกเป็นหมึก ได้หมึกกระตอยเนาะ แซลมอนก็มี หอยดองนะ หอยจงโดง หมึกกล้วยสดๆนี่ หอยหวาน กุ้งมังกรสองตัวห้าร้อย
คนละครึ่งใช้ได้
โอ้
ซาซิมิได้ย่างเนยกระเทียมได้ผัดพริกเกลือได้
โอ้ร้านนี้ขายกุ้งมังกรเยอะครับ
ทำได้หลายอย่างเนี่ยคนละครึ่งมันเข้าแล้ว ได้เข้าตั้งแต่เมื่อวานแล้วสแกนสองเครื่องก็ได้เนี่ย
เอากี่ตัวเนี่ย ปูเนื้อปูไข่ทะเลโอ้โหไซส์ใหญ่ๆครับ นี่ก็เป็นของแห้ง ตลาดนี้คึกคักแล้วครับตอนนี้ แต่ก็แนะนำให้ พยายาม
ก็เสียไปแล้ว
ล้างมือแล้วก็เปลี่ยนแมสนะครับ อ๋อนี่กำลังทำปลาฉลาม
เดินไปก็หนังหลุด
อันนี้คือขูดเอาผิวหนังออกใช่ไหมครับ
เอาหนังสักๆมันออกค่ะเอาแต่เนื้อที่เพราะว่าหนังมันเหมือนกระดาษทราย
อ๋อ ครับ
เอาหนังกระดาษทรายมันออก
นี่นะครับกรรมวิธีการทำปลาฉลาม
ผมชอบไปผัดฉ่าอร่อย
อ๋อ เนื้อมันจะเหมือนปลาเลยครับ
มัน มันเหมือนปลาอะไรเดีย
อ่ะอันนั้นสามร้อยสามสิบจ้า
หรือว่ามันเป็นเฉพาะกับมัน
มันไม่คาวไม่มีกลิ่นนะครับ
นะ
กระดูกมันนี่กินได้หมดเลยนะ
อ๋อ
ครับ เคี้ยวนี่กรุบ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 เหมือนแบบ
กระดูกเขากรุบกรุบกระดูกอ่อนเหมือนกระดูกอ่อนนะ
ครับ
อืม
ผัดฉ่านี่สุดยอด แต่ก่อนก็ไม่เคยเพื่อนทำให้กินแล้วติดใจเลย มาเมื่อไหร่ขาดไม่ได้
อันนี้ซื้อแล้วใช่ไหมครับ
ซื้อแล้วครับ
ตัวเท่าไหร่ครับตัวเนี้ย
ยังไม่ทราบครับ ให้พี่เขาชั่งก่อน
อ๋อ
ดูก่อนว่ามันเรียบหรือยัง
ปลาเก๋าก็เก๋าจริงเลยดีใจเลยปลาเก๋า
อันนี้โลเจ็ด
<laughs> โลเจ็ด โอ้โห นี่ครับ ปลาเก๋าเก๋าสมชื่อเลยดีดใหญ่เลย สดมาก อันนี้คือปลาอะไรครับไอดุกทะเลเหรอ โอ้โห ตัวเป็นๆเลยครับ
สองร้อยห้าสิบห้าบาทตอนนี้
โอ้โหตัวนี้สองร้อยห้าสิบห้าบาทเองครับ นี่นะ
โลเจ็ดขีด
โลร้อยห้าสิบ
แม่ค้าลดให้ด้วย
พอทำแล้วน้ำหนักมันก็จะหายไปหน่อยนึง
อ๋อ แต่ก่อน
ผมผมเอาไปปากช่องนี้ต้องใส่โฟมไหม
นำไปทำ
ใส่โฟม
ช่องทางด้านซ้ายจอดได้หนึ่งแถวนะคะ
รับประทานเนี่ย เราต้อง
ปลดเกียร์ปล่อยเกียร์ว่าง
หมึกไหม
กดเบรกมือด้วยค่ะ
เอาไหน
ช่องทางด้านซ้าย
เขาเรียกว่าเราต้องขูดผิวหนังมันออกเนาะ
มายังเคี่ยวอยู่เลยเนี่ยพี่เราเดี๋ยวทำให้จ้ะ
สองร้อยเท่าไหร่พี่สอง ช่องทางด้านซ้ายจอดได้หนึ่งแถวนะคะ
เท่าไหร่ครับ
สามร้อยสามสิบจ้า โลนึงก็ได้เยอะนะพี่หมึกตกวันต่อวันจ้าหมึกไม่ได้แช่จ้ะ
นี่นะครับ ปลาสดๆเลยครับร้านนี้ ชื่อร้านอะไรเอ่ย
ใส่เกียร์ว่างแล้วปลดเบรกมือไว้ด้วยค่ะ
ร้านเจ๊ทองจ้า
ช่องทางด้านซ้ายจอดได้หนึ่งแถวค่ะ
ชมกันต่อครับด้านในก็ จะมี น้ำปลาร้าก็มี ด้านในนี่ก็จะมีอีกนะครับ
อะไรป้าจ้าดูก่อนได้จ้า มาไหมจ้า
เอาได้สองสี่สองห้าเลยสองสี่สองห้าไปไปเลย
เนื้อใหญ่ไข่แน่นเกรดเอแล้วได้จ้า
พี่มังกรไหมจ้าดูก่อนได้นะจ๊ะ
แต่คนมาดีแล้วบอก แต่ค่ะพอดีวันเสาร์นะคะไม่มีเวลาไปแลกหมึกอะค่ะ
ห้าร้อยใหญ่ๆเลยพี่มาดูก่อน
ร้านนี้ กุ้งดีดดึงๆเลยครับสดของแท้ นี่ครับ
ตักเนื้อเพราะว่าไม่พอ
สดจริงสดจัง
ไม่ใช่ห้าโลมันไม่พอฟังก่อนดีเออ ข้างหน้าไม่พอ
ครับเวลาเดินก็หลบให้กับคนที่เขา เข็นของด้วยเนาะ
แซลมอน
เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นกันครับ น้องไปนู่นเลยครับให้ขึ้นราคาไง
พี่สดๆเลยจ้ะดูก่อนได้นะคะ
ไหมหอยแครงหอยแมงภู่ไหม
อวบเลยพี่
ตัวละเจ็ดสิบ
นี่ตรงเข้าไปใกล้ๆอีก
ซูมมาเลยพี่ สดๆเลยพี่ดูก่อนได้นะคะ
อะไรดีครับพี่ อะไรจ้า ตลาดแห่งนี้ก็จะมี โซนที่รับลวกรับนึ่งนะครับ แต่เนื่องจาก ผู้คนเนี่ย เยอะผมก็เลยต้อง เดินเร็วนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า จะได้ไม่ไปเกะกะคนอื่นเขาเนาะ ตลาดลานโพนาเกลือนะครับ ก็ มา เที่ยวมาช็อปมาชมมาชิมกันได้ วัน เสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะ เพราะว่านักท่องเที่ยวจะมาแล้วก็แวะมาหาซื้ออาหารทะเลกัน ถ้าจะมาแบบเดินสบายๆก็แนะนำให้มาวันธรรมดานะครับเพราะว่าตลาดเนี่ยเปิดทุกวัน กั้งครับ สองละห้าสิบห้าสิบ มีหลายร้านเลยนะครับที่ ขาย อาหารทะเล ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับตลาดลานโพนาเกลือบรรยากาศช่วงนี้ก็กลับมาคึกคักกันอีกแล้วนะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยมาก็ ขอให้มาลอง กันดูสักรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับคลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ